สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CRYPTO Weekly Report โดยบล. Trinity พี่คิมครับ เนื่องจากสถานการณ์ Bitcoin นะครับที่ค่อนข้างร้อนแรงไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะครับช่วงนี้
ในช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่าราคาของเหรียญคริปโตเคอเรนซีต่างๆเนี่ยร่วงกันแบบระเนระนาดทั้งกระดานเลยเนาะโดยในส่วนของ Bitcoin เนี่ยก็ร่วงลงอย่างต่อเนื่องแต่ต้นสัปดาห์นะคะโดยหลุดเส้น 200 week moving average ที่ยืนอยู่มาตลอด
อืม
10 ปีที่ผ่านมาเลยค่ะน้องม่อน
อืม
โดยเมื่อต้นสัปดาห์นะคะราคาสูงสุดของ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ 28,000 ดอลลาร์ค่ะแต่ว่าจากการที่ราคาของเหรียญ Bitcoin และเหรียญอื่นๆในกระดานเนี่ยร่วงลงใช่ไหมคะทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยสูญเสียมูลค่าไปกว่า 50%เลยนะคะ
อืม
โดยคนที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดก็จะเป็นทาง Michael Saylor แล้วก็ตัว Elon Musk ค่ะที่เขาเนี่ยต่างขาดทุนไปรวมๆกว่า 1.5 พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้ MicroStrategy ที่ถือ Bitcoin สูงสุดนะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าราคาของบิตคอยน์เนี่ยร่วงลงไปต่ำกว่า 21,000 ดอลลาร์ ก็จะทำให้เขาเนี่ยต้องทำการเติมเงินกู้เข้าไป เพราะว่า
อืม
MicroStrategy เนี่ยถือได้ว่าเป็นบริษัทที่เขาเนี่ยถือครองบิตคอยน์สูงสุดเลย อยู่ที่ประมาณ 129,218 BTC ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าราคาของ Bitcoin มันร่วงต่ำไปใช่ไหม เขาจะต้องทำการเติมเงินกู้ จะทำให้เขาเนี่ยเป็นหนี้อีกมหาศาลเลย
โอ้แล้วอย่างนี้ราคา Bitcoin ที่ rebound ขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมานี่เกิดจากอะไรอะครับ
ถ้าเกิดเป็นในกรณีเนี่ยเกิดจากการที่ทางเฟดเขาได้ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ทำให้ราคาเนี่ยดีดกลับมาอยู่ที่ 22,000 ดอลลาร์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็หลายคนเนี่ยเป็นกังวลว่าทางบิตคอยน์เนี่ยราคามันจะร่วงต่ำกว่า 20,000
อืม
แต่ก็ หลังจากการที่เฟดเนี่ยได้ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5% ก็ทำให้ราคาดีกลับขึ้นมาที่ 22,000 นั่นเอง
อืม อืมพี่คิมครับ นอกจากข่าวบิตคอยที่อาทิตย์ที่แล้วผมเห็นข่าว USDD ที่หลุด peg ด้วยนะครับผม
อืม
หลังจากที่ราคา USDD หลุด peg หนักตั้งแต่ช่วงเช้าวันที่ 13 มิถุนายนผ่านไปแล้วกว่า 2 วัน สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ซ้ำสถานการณ์ยังแย่ลง สัดส่วนการหลุด peg หนักหน่วงยิ่งขึ้น ล่าสุดแตะราคาที่ 0.952 ดอลลาร์แล้วนะครับผม
อืม
ไม่ทราบว่าพี่คิมคิดว่ามันจะซ้ำรอยกับทางเหรียญลูน่าไหมครับ
พี่ว่าถ้าเกิดว่าราคาของตัวทอนเนี่ยเหรียญทอนเนี่ยยังร่วงไปต่ำมากกว่านี้เนี่ยมีโอกาสเลยนะที่จะสูญสิ้นมูลค่าแล้วก็ซ้ำรอยลูน่าได้เหมือนเดิมเลยล่ะ
อืมเออแล้วอย่างนี้ที่ข่าว Solana ครับผมเกิดอะไรขึ้นกับ Solana บ้างอะครับ
เมื่อกี้เนี่ยบิตคอยเนี่ยราคากลับมาดีขึ้นหลังจากที่ทางเฟดเนี่ยได้ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75%ใช่ไหมแต่โ Solana เนี่ยเรียกได้ว่าสวนทางกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ อืม
ราคาเนี่ยกลับร่วงลงนะคะซึ่งความผันผวนตรงเนี้ยมันทำให้เกิดการ liquidate ของเหรียญ Solana มูลค่าเกือบ 10 ล้านดอลลาร์เลยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะม่อน
ครับผม
ซึ่งเกิดขึ้นในหลายๆเว็บเทรดคริปโตเลย ซึ่งตรงนี้ทำให้ตัวโทเค็น Solana มูลค่ากว่า 27 ล้านโทเค็นเนี่ยถูกถอนออกจากระบบนิเวศ ซึ่งตรงนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายนแล้ว
อืม
ทำให้มูลค่ารวมที่ถูกล็อกในตัว Smart Contract ของ Solana เนี่ยเหลืออยู่แค่ 74.65 ล้าน Solana เท่านั้นเอง
อืมนอกจากข่าวนี้ผมยังเห็นอีกข่าวที่น่าสนใจนะครับคือข่าว
อือฮึ
Ape Coin ครับ
ใช่ NFT ลิงขี้เบื่อใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับอันนั้นเลยครับผมซึ่งตอนนั้นนะครับเป็นเหรียญเป็น
อืม
coin ที่บูมมากเลยนะครับในช่วงที่ เป็นช่วงที่ NFT ได้รับการนิยมแบบอย่างสูงนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์คริปโตในปัจจุบันนะครับที่ค่อนข้างร้อนแรง
อืม
ตัว Ape Coin นะครับร่วงลงมาเหลือประมาณ 85.5 Ethereum เท่านั้นเลยนะครับจาก high เดิม
เรียกได้ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่มีความผันผวนสูงมากเนาะในตลาดคริปโตเคอเรนซี
ใช่ครับ
ราคาเนี่ยต่างร่วงลงกันหลายเหรียญกันเลยทีเดียวแล้วเราก็ต้องมาติดตามต่อนะคะในสัปดาห์หน้าว่าจะมีเหรียญตัวไหนที่ราคาร่วงลงอย่างต่อเนื่องหรือว่าจะสามารถดีดตัวกลับขึ้นมาได้หรือไม่นะคะก็สามารถติดตามได้ที่ CRYPTO Weekly Report นะคะโดยบล. Trinity ค่ะได้ที่ Facebook Trinity Security Group นะคะหรือว่าที่ YouTube Trinity Security ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ